สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับพบกับครูชาติอีกเช่นเคยครับใน นำเนื้อหาสาระเกี่ยวกับหน่วยที่1นะครับตัวเรามาฝาก ลูกๆนะครับชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนในเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาการของด้านร่างกายของ เพศหญิงเพศชาย ด้านจิตใจด้านอารมณ์สังคมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวชั่วโมงที่ 2 เรามาพบกันในเรื่องเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อนะครับว่า มนุษย์ของเรานั้นนะครับมีกล้ามเนื้อ อยู่กี่ประเภทนะครับการทำงานนะครับของกล้ามเนื้อเป็นอย่างไรการดูแลรักษาของกล้ามเนื้อกระดูก การทำหน้าที่ของกระดูกแต่ละและข้อต่อนั้นเป็นอย่างไร มีวิธีการรักษาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูชาตินำวิดีโอ แล้วก็เนื้อหาสาระมาฝากลูกๆเช่นเคยครับ เช่นเคยนะครับ แล้วก็หวังว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆ คนคงจะได้ศึกษาไปพร้อม ๆ กับครูชาติด้วยนะครับ เดี๋ยว เราให้คุณครูชาติจะให้พวกเราได้ศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหน้าที่นะครับ แล้วก็การดูแลรักษาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามวิดีโอแล้วก็เนื้อหาที่สาระสำคัญเดี๋ยวท้ายชั่วโมงมาพบครูชาติอีกทีครับ ไปได้เลยครับนักเรียนครับ